สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมสุขจันตาอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็ มีลาบนะครับ มากินลาบกันนะครับ วันนี้เผ็ดเผ็ดแซ่บๆนะครับผม ลาบ พริกลาบก็หอมนะครับ ตึงหอมตึงลำนะครับพริกลาบต้องเป็นเจ้านี้นะครับ อย่างเดียวนะครับ พริกลาบนะครับ เราเราลุ้นกันเลยนะครับ ว่าหน้าตามันจะน่ากินกอยเนาะครับเนาะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ หากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเปลี่ยนกำลังใจให้ผมด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม มาลุยกันเลยนะครับ นี่นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ อ๋อ สุดยอดเลยครับผมโอ้ พอดีว่าวันนี้ขาดข้าวเหนียวนะครับ องก็ลงคอยนอนทำมาได้นะครับ นะครับ ขาดข้าวเหนียวครับวันนี้ มันข้าวเหนียวมันมีหมดแล้ว ลาบลาบนี่ครับต้องมาทำคนเดียวนะครับ ต้องมาทำกินเองนะครับ ถึงจะลำนะครับ ลาบนี่ต้องทำเหนียวมันจะได้เหนียวเหนียวเนาะ นะครับ นี่ก็แตงกวางนะครับ เป็นแบบแซ่บๆนะครับ เผ็ดๆนะครับ อืม ขอบคุณมากนะครับ ที่มาติดตามและรับชมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ ผมกราบขอบคุณทุก คอมเมนต์ทุกการรับชมนะครับ ทุกการรับชม ทุกการติดตามนะครับ ทุกการติดตาม ทุกการรับชมมีคุณค่าสำหรับผมนะครับ กราบขอบคุณมากๆนะครับ ผมเริ่มจากศูนย์นะครับ เริ่มจากศูนย์ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับกราบขอบคุณมากนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเปลี่ยนกำลังใจเพื่อจะมาพลาดคลิปหน้านะครับ โอ้ สุดยอดหมกเป็ดเต็ด ลำขนาดนะครับ ต้องเผ็ดๆอย่างนี้นะครับ กินด้วยกันนะครับ เมินๆกินรีเพเตอร์อย่างเงี้ยเนาะ มันก็อาจจะมาเป็นอย่างเนาะครับเนาะ แล้วก็เคยกินลิบ มันเผ็ดมาถึงมาโทษถึงนะครับ ก็เลย พริกแตกกับให้พ่องครับ ต้องพริกแตกกับตอยนะครับ โอ้ สุดยอดนะครับ